สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม DELTA DT นะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่นลิงกันนะครับ อย่างแรกเลยครับ คือต้องฟาร์มครับผม โอเค ฟาร์มเสร็จแล้ว นะฟอร์เรนเลือดน้อยแน่ เดี๋ยวเจอกันหน่อย เจอกันหน่อย โอเคฮะ ตีมันก็อยู่ เข้าไปเลย skill 2 skill ulti เรียบร้อย ชิวๆไม่มีอะไรมากครับ ไปตอนตี creep ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเคนะฮะ ตอนนี้บนเขาจะบวกกันแล้ว เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปช่วยสักหน่อยหนึ่งโอเค item ชิ้นแรกที่แนะนำครับ เป็นถุงมือนะครับผม ถุงมือออกหลายๆชิ้นเลยต้นเกมเนี่ย มันจะได้คีย์ดีๆนะครับผม โอเคมาถึงละ ผมว่าเขาจะต้องบวกกันแน่นอน โอ้ยเรามี ulti มาด้วย โอเคโอเค ผมรอละ ผมรอละ ถ้าใครเปิด fight มาเลยผมเข้าเลย โอเคนะ เขาไม่ fight กันนะครับผม ก็เลยไปต้องตีมังกรเลย ตีไปเรื่อยๆ โอเค ตีมังกรเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรทำก็ต้องไปฟาร์มต่อนะครับผม เพื่อหา item มาตี ตีฝั่งมันนะ นั่นแหละเราฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็กดให้เพื่อน save ตัวเองไว้ก่อนนะ ไม่ต้องรีบบวก ถ้ารีบบวกในเกมตามไม่เล่นยากนะครับผม โอเค ไหนไปกลางสักหน่อยซิ ไม่รู้ว่าเผื่อเราเลือกนั่นไง จะเอาสักหน่อยไหมล่ะ ไอ้นี่เราเลี้ยวสักหน่อยไหมโอเค ไม่เอานะ ก็ต้องไปฟาร์มต่อ ถ้าไม่บวก ถ้าเขาไม่บวกก็ต้องเอาไปฟาร์มต่อนะ อย่าลืม เป็นฟาร์มป่านี่ไม่ต้องไปเล่นเกมมันมาก แค่ทำให้ตัวเองมีของก็พอ จะได้ช่วยเพื่อนได้ โอเคนะ เห็นฟอร์เรนมากลาง ก็เลยต้องดักสักหน่อยนึง ว่าได้ kill แน่ดักเลย โอเค ฟอร์เรนก็ดักตามแล้ว โอเค โจมตีเลยเพื่อน มา เพื่อนเข้าแล้วเราก็บอก เอ้า ไปตีดักเฉยเลย อะไรวะเนี่ย โอเค เพื่อนได้อยู่โหดตัวนี้โหดฟอร์เรนตัวนี้โหด กดไลค์เลยหนึ่งที <laughs> ไปตีดักเฉยเลย ได้ไงวะ โอเค ตีพลาดแล้วไม่เป็นไร คิดไม่ออกนะให้ไปฟาร์ม คิดอะไรไม่ออกให้ฟาร์ม คิดอะไรไม่ออกให้ฟาร์ม แค่นั้นง่ายๆ โอเค บนเขาบวกกันด้วย จะไปช่วยดีไหม โอเค ไปช่วยแล้วกำลังไปเพื่อน รอสักแป๊บนึง กำลังไป โอเค เขาบวกกันแล้ว เราก็ต้องไปแย่งป่าเขาหน่อยนะ ป่าเขาจะได้จนๆ เราจะได้สู้แบบชิวๆเลย โอเค ฟ้าเขาอยู่ ต้องไปเอาฟ้าเขา buff นี่สำคัญเลยนะฟาร์ม ผมว่าที่ฟอร์เรนหายไปเนี่ยน่าจะไปตีมังกรเล็กแน่เลย ได้ให้เพื่อนไปเช็คหน่อย นั่นไง จริงด้วย สักหน่อยต้องสักหน่อย นี่ไง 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 มาดิ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่นะฟอร์เรนนะ โดนลุมอย่างงี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวต้องไปออกโซลิเวอร์สักหน่อยนึงนะอุ้ย โดนด่าเลย <laughs> โดนด่า ไม่นะโดนด่าเลย โอเคถ้าเขาเพลงมาอย่างนี้นะเราก็ต้องเล่นเขาหนักๆหน่อยนะฟอร์เรน ต้องเอาแบบให้ร้องจักเลยอะ มาบนเหมือนจะมีประเด็นนะลาวิวเลือดน้อย แต่ว่าไม่น่าจะบวกอะอารัมเดินขนาดนี้ ถ้าเข้าไปน่าจะโดนล็อกเลยโอเคปล่อยไปก่อน เดี๋ยวต้องไปช่วยฟอร์เรนก่อน ว่าฟอร์เรนมันตัวนี้มันช่ำนะถ้าเกิดแล้วจะได้ทีมจะได้นำ โอเค ใช้ได้เข้าไปแล้ว โห ตีไม่ถึงถอยก่อนไม่ไหวโดนป้อมตีด้วย มาเหมือนจะมีประเด็นนะ ที่ป่าเขาเหมือนจะมีประเด็นนะครับเดี๋ยวต้องไปเช็คสถานการณ์สักนิดนึงไปข้ามพุ่ม ครับผม ไปสักหน่อยนึง 3-2 ไม่ถือว่าลุมก็มาครับก็มา ไม่เท่าไหร่อ่ะ นี่ไงไม่ถือไม่เท่าไหร่แก๊กถอยก่อนแก๊กไม่ไหวแก๊กอติ9 วิ 8 วิ ถอยก่อน ไม่ไหว เปิดติดเอาเลยละกันเอาเลยละกัน ทอนมาด้วยเอามาดิผมไม่ไหวโดนหนีไปละโอเคไม่เป็นไร มีโอกาสอีกเยอะนะ เดี๋ยวบวกเสร็จแล้วไม่ต้องคิดมาก บวกเสร็จแล้วก็ไปฟาร์มต่อฮะเลือดไม่ต้องเดี๋ยวเอาจาก creep อุ้ย โดน ulti ลาวิวโอ้ยเกือบตาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือด creep ต่อ ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆเกต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะจะได้แก้แค้นให้ฟอร์เรน อันนี้เราเดี๋ยวได้ buff แดงก่อนเดี๋ยวฟอร์เรนตายแน่นอนพูดเลย ตอนนี้ ทอนกับฟอร์เรนบวกกันอยู่ ดูที่ทอนฟอร์เรนไหวไหม ผมไหวนะเฮ้ยทอนตัวนี้ไม่นอนจังวะโอเคเข้าเลย นี่ไง นี่แก้แค้นให้ฟอร์เรนแล้วนะ มังกรต่อ
มา
มังกรมีเลือดดีเลือดทุกคนนะ
ก่อนเลย ผมว่าเดี๋ยวเล่นนั้นต้องตีบ้างแหละ
ดูป้อมเลยตีไปป้อมเดียวเอง โอเคผมรอดักตีป้อมละ รอแค่ creep ดันอย่างเดียวละ มา creep ดันแล้วก็ต้องรอดาวป้อมเลย นี่ไงทุบไปเก็บเลือดด้วยตีไปตีไปโอเคต้องมังกรแล้วจังหวะเนี้ย จังหวะนี้ต้อง Dark Slayer แล้วโอเคตี มากัน3ตัวด้วยไงมีแก๊กตึงโซนให้แค่นั้นก็โอเคแล้ว เลือดยังน้อยอยู่ด้วย Dark Slayer เนี่ย ลาวิวอย่าอยู่คนเดียวสิโอเค ว่าเรียบร้อยไงก็ตาย ให้ตายให้มันรู้กันไปเลย skill 2ไม่ต้องใช้ด้วย นี่แหละคลิปอะไรออกก็ต้องฟาร์มนะ อีกไม่กี่วิเดี๋ยวก็ red buff จะเกิดแล้วต้องรอสักหน่อยหนึ่ง เฮ้ยตอนนี้ เลนบนเหมือนจะมีประเด็นกันนะผมว่ายังไงก็ไหว ว่าตังทีมนำฝั่งนั้นมาก โอเคเกิดละ ตีเลย เฮ้ย 3,000 เนี่ย ติดดีจะตาย โอเคเดี๋ยวต้องไปเอา buff ฟ้าก่อนจริงๆแล้วต้องเอา buff ฟ้าก่อนนะไม่ค่อยช่วย แต่นี้ก็ไปช่วยก่อน นั่นไอ้นี่อยู่นั่นผมเห็นละเดี๋ยวเข้าไปตี มาก็มาเอาวิลิและหนีด้วยเอาวิลิตัวเดียวพอ โอเคสวยแก๊กแต่ว่าผมเข้าไม่ได้จังหวะนี้เลือดน้อยมาก ก็เลยต้องไปนั่นแหละตี buff ฟ้าก่อน หาเลือดก่อน อาจจะต้องกลับบ้านด้วยเนี่ย โอเคประเด็นไม่จบผมว่าน่าจะต้องดักเอาลาวิวและเลือดมันน้อยเกินไปอ่ะมันล่อตาล่อใจเกินโอเคต้องดักพวกตามพวกเนี้ยสบายเลย โอเคเขาจะอยู่ไหมนะอยู่ไหมนะ โอเค red buff อยู่เอ้ยเกิด ต้องเอา อาจจะต้องดักนะนั่นโอ้ไม่ต้องดักแล้วล่ะอาจจะต้องหนีแทน โอเคตีคีไป โอ้ เรน่าโดนลาตินี่ต้องรอต้องอยู่กับเรน่านะเดี๋ยวตาย โอเคคิดไม่ออกก็ฟาร์มไปเรื่อยนะ มีแค่นี้แหละฟาร์ม ผมว่าจะเอามังกรนะแต่ว่าคนเดียวไม่น่าจะไหว เดี๋ยวต้องรอเพื่อนอะ มาบนต้องแตกแล้วละ ก็โล่งขนาดนี้ต้องแตกแล้ว ร้อยบวกกันล่างด้วยผมก็ดัน แค่นั้นง่ายๆ ไม่มีอะไร โอเคไม่มีอะไรทีต่อไปก็ออมนี่อาร์มาแหละ จะได้แรงๆขึ้น โอเคฟาร์มต่อไป จะมีประเด็นเลนไหนนะตอนนี้ อยากบวกก็ตอนนี้โอเคเพื่อนเปิดแล้วผมก็ตามนี่รออะไรอ่ะ Wukong ไม่ใช่ตัวเปิดนะอย่าไปเปิดนะตายห่าจนไม่รู้ตัวเลยนะ โอเคต้องฟาร์มต่อจะได้มี buff ใช้ โอเคนะตอนนี้ลาวิวเหมือนจะอยู่เลนล่างอะอาจจะต้องมีตัวล้วงแน่เลย มันต้องมีตัวมาล้วงแน่นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำไอ้นี่มาล้วงจริง เพื่อนนายกำลังไปช่วยไอ้เอ้ยลาวิวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กำลังไปช่วยทอน โอเคนี่ไงทำอะไรทอนผมนี่ไงแก้แค้น ตี creep เสร็จว่า creep น่าจะดันมาพอดีอ่ะ ต้องเอาป้อมแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีตัวมากัน โอเคไม่มีไปเข้า โอเคมาพอดี ต้องถอยละ มา3ตัว ตอนนี้กลัวแค่อารัมด้วยคี4,000ตอนนี้ผมกลัวแค่อารัมตัวเดียวกลัวมันล็อกแค่นั้น มันออกเปิด map ด้วย โหแย่จัง ไม่เป็นไรแค่เปิด map ที่ยังทำอะไรไม่ได้หรอก โอเค รอล้วงรอล้วงต้องรอล้วงต้องรอล้วง รอล้วงแน่มาแน่นั่น นี่โยกสับโลกสับโยกสับโยกนี่โยกเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงแรงเกินแรงเกินโทษที หนีชิวๆอ่ะ แบบลิงถ้าลิงแรงแล้วมันก็อะไรง่ายๆละนี่หายตัวหลอกหายตัวหลอกเรางง หายตัวหลอกโดดเข้าพุ่ม โอเค มาเต้นโชว์หนึ่ง step มา <laughs> ตีป้อมต่ออย่างนี้เขาไม่ไหวแล้วเขากันไม่ได้แล้ว ไม่มีตัวยิงไกลด้วย มาสักหน่อยหายตัวหลอกงงงเปิดเลยเปิดเลยไม่ต้องรอเอาเราดักผมดักเหรอ เดี๋ยวเจอกันหน่อยนะ ผมรอล้วงหลังละตอนเนี้ยผมรอล้วงหลังละ ไม่เอาแล้วผมรอล้วงหลังโอเคผมเข้าละแหมหนี โหกลัวลำตัวเดียวนั่นเขาดูแล้วโอเคสวยนี่ไง นี่ไงหนีแม่หนีเหรอโอ้โห เขาหนีนะไม่เป็นไรโดนป้อมตีด้วยถ้าเข้าไปอีกเนี่ยมีโอกาสตายนะ เคลาวิวว่าไงว่าไงต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะเนี้ยนี่ไงทีเดียวทีเดียวโอ้โหแรกตายเลย ไม่เป็นไร12-1-0 สกอร์นี้ใช้ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ โอเคตอนนี้รอเพื่อนดันบนแล้วตอนเนี้ย ว่าบนแตกแน่นอน ฝั่งนั้นเต้นสาวไหมนะ โหน่าจะออกหนึ่งได้แหละฟอร์เรนน่าจะออกด่าแล้วก็ออก <laughs> ไม่ไหวเลยฟอร์เรนมาด่าแล้วก็ออก ป้อมบนป้อมกลางต้องแตกแล้วสวยงามโอเค ตอนนี้เราแค่ผมเกิดแล้วก็จบเกมละ ชิวๆเลย อันนี้ไม่มีอะไรมาก
Deployed down the middle lane. Keep an eye on Abyssal Dragon. On my way.
buff นี่แหละสำคัญต้องเอา buff ก่อน นี่แหละมังกรต่อมังกรต่อ ไม่ต้องกลัวตอนนี้ตีแรงแล้วถ้าตีแรงมากๆนี่เจาะเกาะมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเลยนะถ้าเกมนำแบบ ตังตาม 3-4 พันเนี้ยเจาะเกาะมันไม่ค่อยจำเป็นละ แต่ว่าผมต้องออกไปก่อนไง เพราะว่ากันไว้ดีกว่าแก้ เนี่ย buff ไปก่อน ตอนลิงเนี่ยต้อง buff นี่สำคัญเลยนะโอ้ย 6,000 เนี่ย buff นี่สำคัญสำหรับลิงเลย buff ฟ้า buff แดงเนี่ย ว่าจะช่วยตี slow ได้โอเคว่าไงว่าไง ไม่ต้อง4 ที3 ทีก็เป็นลมแล้ว <laughs> 3 ทีหลับเนี้ยก็อันนี้ก็ไม่เอานะ3 ทีหลับบางเกินไป ไม่ทันเปิด ulti นะไอริ ดันคลิปไปดันคลิปไปเรื่อยๆตอนนี้ต้องจบเกมเนี่ยเล่นหนึ่ง step นี่นี่นี่ หวัดดีหวัดดี นี่จะเอาจะเอาไม่เอาแกล้งหลอกแกล้งหลอก ต้องให้เขาจับไปก่อนอะ โอเคเราพี่ตัวเดียวสักหน่อยหนึ่งไม่ไหว แทงมาเดินปิดแล้วเหมือนรู้นะเหมือนรู้ โอเคผมเต้นรอผมเต้นหาจังหวะโอเครอเลี้ยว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 นี่ไงเราวิวหนีก่อน รอจังหวะสวนโอเคไม่เอาละตีป้อมเลย ง่ายๆนะฮะชิว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ